สวัสดีค่ะ มาดูการเล่นนะคะ เทคนิคทริคการเล่นซูโดกุนะคะ ซึ่งเป็นตาราง Even-Odd ก็คือตารางคู่คี่นั่นเองนะคะ ก็สังเกตนะคะว่าตารางคู่คี่เนี่ยก็คือว่าเลขคู่เนี่ยจะมีเลข สอง สี่ หก แปด นะคะ แล้วก็เลขคี่จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะคะ นี่คือเซตของอ่าตัวเลขคู่กับเลขคี่นะคะ เพราะฉะนั้นการลงจำนวนเนี่ยตัวเลขลงไปในตาราง เก้าคูณเก้า เนี่ยมีทริคการลงที่การเล่นคู่คี่เนี่ยควรเลือกทำก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ คิดตัวเลขลงเนี่ยง่ายกว่าตัวอื่น เพราะว่าเลขคู่ลงแค่สี่ตัวเองนะคะ มีสี่ตัว เลขคี่ก็มีแค่ห้าตัวให้ลง เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะต้องนับ หนึ่งถึงเก้า นะคะ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ อย่างเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่าเทคนิคการเล่นก็คือให้มองแนวตั้งนะคะ ซึ่งแนวตั้งจะมีตั้งหนึ่ง ไปจนถึงตั้งเก้านะคะ นี่ให้มองเป็นตั้งหนึ่งถึงตั้งเก้านะคะ จากนั้นแนวนอน แนวนอนก็จะมีนอนหนึ่งไปจนถึงนอนเก้า นี่ให้มองคิดไปอย่างนี้นะคะ จนถึงนอนเก้าเลยเนาะ ต่อไปก็จะเป็น ตัวสำคัญของเทคนิคของครูพุดก็คือบ้านนั่นเองนะคะ นี่มองเป็นบ้าน บ้านหนึ่งหลังก็จะมีเลขหนึ่งถึงเลขเก้า แล้วมันก็จะผสมเลขคู่เลขคี่ให้เห็นชัดเจนว่าสีเทาเนี่ยเลขคู่นะ ช่องสีขาวก็คือช่องลงเลขคี่นะคะ มีแค่นี้นะคะ เงื่อนไขของการเล่นซูโดกุคู่คี่ก็คือสามอย่าง สี่อย่างด้วยกันก็คือแนวนอน แนวตั้ง บ้าน แล้วก็คู่คี่นะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ <coughs> ก่อนอื่นนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไปดูที่ที่เขา ให้จำนวนมาแล้วมันมากที่สุดนะคะ อาจจะเป็นแนวนอนก็ได้ แนวตั้งก็ได้ หรือ อ่า เป็นบ้านก็ได้นะคะ อ่า ลองมาดูอันนี้ อันนี้นะคะ เท่าที่มองก็คือว่า อย่างอันนี้ค่ะ เนี่ยแถวเนี้ย แนวนอนสองเนี่ย จะเหลือเลขคู่ก็คือ เลขคู่ก็คือให้สี่กับหกมาก็เหลือสองกับแปด เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแปดใส่ช่องนี้ไม่ได้แน่ๆ แปดต้องอยู่ช่องนี้ ดังนั้นก็เราก็จะใส่แปดไปนะคะ ที่ ช่องนี้นะคะ แล้วที่เหลือก็คือสอง แล้วพบว่าบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เลขคู่มีสอง แปด หก แล้ว เพราะฉะนั้นเหลือตัวเดียวก็คือเหลือสี่นะคะ แล้วก็ใส่สี่เข้าไปนี่นะคะ แล้วเราก็จะไปดูกวาดสายตาดูด้วยความรวดเร็วนะคะ อย่างเช่นแนวตั้งนี้นะคะ แนวตั้งนี้ ให้สี่กับหกมาแล้วก็จะเหลือสองกับแปดนะคะ ซึ่งสองกับแปดถูกบังคับลงไหม ถ้าไม่ถูกบังคับลงห้ามใส่เด็ดขาดนะคะ สองกับแปด สองกับแปด อ้าวใส่ได้หมด เพราะฉะนั้นทดไว้ก่อนนะคะ สองกับแปด ทดไว้ ทดไปเลยสองกับแปด ทดแนวตั้งนะคะ ก็พยายามทดให้มันอยู่ด้านบน ไม่ก็ด้านล่างอย่างนี้นะคะ ถ้าทดแนวนอนก็ซ้ายขวาอย่างนี้ได้เนาะ ถ้าเป็นบ้านก็ทดแนวโค้งเอาละกันเนาะ อ่ะ ต่อไปเราจะพบว่าบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังที่สาม นี่เหลือตัวเดียวแล้ว เหลือคือเลขอะไรคะ เลขคี่แน่นอนนะคะ มันก็คือเลขหนึ่งนั่นเองที่ยังไม่มีก็ใส่ไปนะคะ ทำให้แนวนอนที่สองเนี่ยค่ะ เหลือเลขตัวเดียวก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด มันก็จะเหลือเลขเก้านะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าช่องสีขาวเนี่ยเติมเลขคี่ได้เท่านั้นนะคะ แล้วจากนั้นก็ไปดูบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เหลือเลขคี่สองตัวด้วยกันก็คือหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่หนึ่งตรงนี้นะคะ ใส่เจ็ดตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ ถ้าใส่เจ็ดตรงเนี้ย มันจะชนกับเจ็ดนี่นะคะ ก็ไม่ได้อ่ะจากนั้นก็ไปดูแนวนอนนี้นะคะ เหลือเลขคี่สองตัวได้แก่หนึ่งกับห้า อ่ะ พบแล้วนะคะว่าถูกบังคับแล้ว หนึ่ง หนึ่งจะใส่ช่องนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะชนกับตัวนี้นะคะ ก็เลยใส่เป็นห้าเนาะ พอใส่ห้าเสร็จช่องซ้ายก็ถูกบังคับเลขหนึ่งทันทีนะคะ แล้วก็ทำให้บ้านหลังที่สองเนี่ย เหลือเลขคี่ตัวเดียว เลขคี่ตัวเดียวที่หายไปก็คือเลขสาม ก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่เลขสาม นี่เลขคี่ครบ ครบแล้วนะคะ บ้านหลังหนึ่ง สอง สาม เสร็จหมดแล้ว จากนั้นนะคะ ก็ไปดูอันที่มันแบบเหลือน้อยๆนะคะ อย่างเช่นอันนี้ ต่อไปไปดู อ่า มันต้องดูกวาดสายตาดีๆนะคะ มันเหลือเลขอะไรบ้างนะคะ อ่า นี่ช่องสองช่องนี้ สองช่องนี้เหลือเลขคู่สองกับแปด อ่า ยังไม่ถูกบังคับ อันนี้เราจองไว้แล้วนะคะ อ่ะ ไปตรงไหนต่อ นี่นะคะ บ้านหลังที่สอง บ้านหลังที่สองให้สี่กับแปดมา เหลือสองกับหกนะคะ สองกับหก พบว่าหกใส่ล่างไม่ได้ก็ต้องเป็นสอง ตรงนี้ก็ต้องเป็นหกนะคะ แล้วก็แถวที่หนึ่งเนาะ ตั้งหนึ่ง ตั้งแถวที่หนึ่งนะคะ ก็จะเหลือสองกับสี่ ถูกบังคับแล้วเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ฝั่งซ้ายต้องเป็นสอง ถ้าเป็นสี่ชนตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งขวาก็ต้องเป็นสี่ แล้วทำให้บ้านหลังที่หนึ่งเหลือเลขคู่ตัวเดียว ก็คือสอง สี่ หก ก็คือแปดนั่นเอง ก็ใส่ลงไปนะคะ อ้าว บ้านหลังหนึ่ง สอง สาม พบทั้งคู่และคี่แล้ว และตอนนี้นะคะเราจะใช้ประโยชน์ก็คือจะทำให้ อ่า เติมเลขช่องอื่นได้แบบง่ายขึ้นมากนะคะ อ่า จากนั้นก็ไปดูแบบแนวตั้ง แนวนอน แนวอะไรเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่น นี่แนวตั้งนี้ตั้งหนึ่ง ตั้งหนึ่งพบว่าเหลือเลขคู่ตัวเดียวนะคะ ก็คือเลขแปด บังคับแล้วใช่ไหม บังคับก็ใส่ ถูกบังคับเมื่อไหร่ใส่เมื่อนั้น ถ้ามันยังใส่ได้สองที่สามที่อย่าเพิ่งใส่นะคะ แล้วจากนั้นก็บ้านหลังที่เจ็ดนะคะ ก็จะพบว่าเหลือเลขคู่สองตัวก็คือสองกับหก อ่า ถูกบังคับแล้ว สองอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าสองอยู่ตรงนี้ชน ชนสองนี่แน่ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหก ตัวนี้ก็จะเป็นสองนะคะ แล้วก็จะทำให้แนวนอน แนวนอนที่แปดนะคะ เหลือเลขคู่ตัวเดียวแล้วก็คือเลขแปดนั่นเองเนาะ ก็ใส่เลขแปดลงไป ถูกบังคับไง จากนั้นนะคะ มองปั๊บ สอง แนวนอนนี้นะคะ แนวนอนนี้ก็จะเหลือสี่กับหก อ่า ถูกบังคับใส่หรือเปล่า สี่ใส่ อ้อ หกใส่ตรงทางขวาไม่ได้นะคะ หกก็ต้องใส่บ้านหลังที่ บ้านหลังที่แปดนะคะ แล้วก็สี่ใส่บ้านหลังที่เก้านะคะ อ้าว แนวบ้านนี้นะคะ บ้านหลังที่เก้าก็จะเหลือสองกับหก สองกับหกถูกบังคับแล้วนะคะ หกใส่ทางซ้าย สองใส่ทางขวา ถ้าใส่หกใส่ขวาจะชนเลขนี้นะคะ ก็ใส่ไม่ได้ ห้ามชนเด็ดขาด แล้วก็จะทำให้แนวนอนนี้นะคะ ก็จะเหลือสี่กับแปด สี่กับแปดถูกบังคับใส่แล้ว เพราะว่าสี่อยู่ขวาไม่ได้ ถ้าอยู่ขวาชน เพราะฉะนั้นต้องเป็นแปดกับสี่ อ่า สำรวจแล้วไม่ชนนะคะ ก็จะทำให้แนวตั้งที่สี่นะคะ แนวตั้งที่สี่ เหลือเลขคู่ตัวเดียวคือเลขหก บังคับแล้วใส่เลยนะคะ ถูกบังคับเมื่อไหร่ ใส่เมื่อนั้น แนวตั้งที่ แนวตั้งที่หก จะเหลือสี่กับแปดนะ ชัดเจนมาก สี่อยู่บนไม่ได้ ไม่งั้นชนก็เป็นแปดกับสี่นะคะ แล้วก็แนวนอน แนวนอนนี้นะคะ แนวนอนนี้ก็จะเหลือสองช่องที่เป็นเลขคู่ก็คือสองกับหก ถูกบังคับแล้วนะคะ สองอยู่ซ้ายไม่ได้นะ ต้องเป็นหกกับสอง โอเค แล้วจากนั้นแนวตั้งนี้ในบ้านนี้นะคะ แนวตั้งในบ้านนี้ ในบ้านหลังที่สี่เนี่ย แนวตั้งนี้นะคะ ก็จะเหลือสี่กับแปด ซึ่งชัดเจนมากว่า สี่ต้องอยู่ด้านบนนะคะ แปดต้องอยู่ด้านล่าง นี่ โอ้ย ได้แป๊บเดียวนะคะ เกือบเต็มละ แล้วก็สองช่องนี้นะคะ สองช่องนี้แนวนอน สองช่องนี้ หรือจะมองเป็นบ้านก็ได้นะคะ เหลือสองกับแปด ถูกบังคับแล้ว เพราะว่าแปดใส่ซ้ายไม่ได้ก็ต้องเป็นสองกับแปด ตอนนี้จะเห็นว่าไม่มีเลขที่ใส่แล้วมันติดขัดเลยนะคะ ในการลง เพราะว่าเราใส่ถูกนั่นเองเนาะ อ่ะ เลขทุกตัวถูกบังคับถึงต้องใส่ได้นะคะ แล้วก็มองด้วยความรวดเร็วว่าแถวนอนหรือแถวตั้งไหนที่มันเหลือน้อย หรือบ้านหลังไหนเหลือตัวเลขน้อยก็ใส่ไปเลย อย่างเช่นบ้านหลังที่เก้า เหลือเลขคี่สองตัวคือหนึ่งกับห้า ถูกบังคับไหม อ้าว ห้าต้องอยู่ตรงนี้ หนึ่งต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่งั้นชนเนาะ อ่า จากนั้นแนวตั้ง แนวตั้งที่เจ็ด เหลือสองตัวนี้ สองตัวนี้เป็นเลขคี่ เลขคี่ที่เหลือก็คือ หนึ่งมีแล้ว เหลือสามกับเจ็ด สามกับเจ็ดถูกบังคับลงหรือเปล่า อ่า ไม่ถูกบังคับ แต่อยู่บ้านหลังเดียวกัน นี่อยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ ถ้าอยู่บ้านหลังเดียวกันทดน้อยๆได้นะคะ ทดไว้ที่มุมคือสามกับเจ็ด คือจองไว้อะ มัน อ่ะ เจ็ดอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ หรือสามอยู่ ข้างบนก็ได้นะคะ อันนี้ต้องรอดูตัวอื่นที่จะเป็นเงื่อนไขอื่น เมื่อตรงนี้เป็นสามกับเจ็ด ตรงนี้ก็ต้องเป็นห้ากับเก้า มีถูกบังคับไหมอ่ะยังไม่ถูกก็จองไว้เช่นเดียวกัน นะคะห้ากับเก้าแล้วก็มาดูแนวตั้งที่หกเหลือสองตัวเลขคี่สองตัวที่ว่า ยังไม่ได้ก็คือ หนึ่งกับห้าถูกบังคับแล้ว ถ้าหนึ่งใส่ตรงนี้ชนแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นห้านะคะ เป็นห้า ห้ากับหนึ่งนี่ อ่ะแล้วทำให้บ้านหลังที่แปดนะคะ เหลือเลขคี่สองตัวได้แก่สามกับห้าอ่าถูกบังคับเช่นเดียวกัน ห้าถ้าอยู่ตรงนี้ชน เพราะฉะนั้นห้าต้องอยู่ข้างบนนะคะห้าต้องอยู่ข้างบน เขียนห้าไป แล้วก็สามอยู่ข้างล่าง นี่เหลือตัวเดียวแล้วคือหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ไปดูบ้านหลังอื่นอีกนะคะว่า อ๋อ นี่บ้านหลังนี้เหลือตัวเดียวแล้ว เลขคี่ด้วยหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เหลือเก้านะคะ เก้าใส่ได้เลย อ่า แล้วก็ทำให้บ้านหลังนี้เหลือเลขคี่สามตัวคือสาม ห้า เจ็ดนะคะ สาม ห้า เจ็ด พบว่าสามใส่สองช่องนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าใส่ก็ชนปั้งทันที สามถูกบังคับแล้ว สามถูกบังคับให้ลงตรงนี้ก็ลงไป แล้วก็เหลือห้ากับเจ็ดนะคะ ห้ากับเจ็ด เจ็ดใส่ซ้ายไม่ได้ ถ้าใส่ซ้ายชนนี่ชนแน่ เพราะฉะนั้นต้องเป็นห้านะคะ ต้องเป็นห้าใส่ห้าไปห้ากับเจ็ด แน่บนล่าง บ้านบนกับบ้านแถบล่างเนี่ยเต็มหมดแล้ว ต่อไปจะเหลือบ้านแถบตรงกลางนะคะ ซึ่งแบบเหลือน้อยมากแล้ว นี่ตรงนี้นะคะ เหลือตรงนี้ก็คือหนึ่ง สาม ห้า ไม่มีเจ็ดนะคะ ก็ใส่เจ็ดไป เพราะเหลือตัวเดียว ต่อไป บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเหลือ สามกับเก้านะคะ สามกับเก้า มีถูกบังคับไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีก็จอง สาเหตุที่ต้องจองเพราะว่ามันอยู่บ้านหลังเดียวกัน จองเลขน้อยๆ บ้านเลขที่น้อยๆนะคะ แล้วทีนี้ที่เราจองเอาไว้เนี่ย เกิดประโยชน์แล้ว จองห้ากับเก้า ถ้าเราใส่ห้าตรงนี้นะคะ ห้าจะชนนี่ เพราะฉะนั้นไม่ใส่ห้าค่ะ ก็ต้องใส่ เก้านะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นห้า จากนั้นก็ใช้ปากกาจุ่ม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 ไปไม่ให้มันเห็นตัวเลขที่ทดไว้นะคะ จากนั้นตรงนี้ที่เราจองไว้สามกับเจ็ด ดังนั้นถ้าใส่เจ็ดชนก็ใส่สามตามที่เราจองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเป็นเจ็ดนะคะ นี่คือข้อดีของการทดนะคะ แล้วตรงนี้นะคะที่เราจองสามกับเก้า ถ้าเอาเก้าไว้ข้างบนมันจะชนตัวนี้นะคะ ดังนั้นก็เป็นสาม ที่เราจองเอาไว้แล้วนะคะ ก็ตามนั้นไปเลยสามกับเก้า แล้วก็จุ่มไปนะคะ จุ่มไป ตรงนี้ก็จะเหลือหนึ่งนะคะ แถวแนวนอนนี้นะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเหลือ สาม ห้า เก้านะคะ สาม ห้า เก้า สาม ห้า เก้า พบว่า ห้าเนี่ยใส่ช่องสองช่องนี้ไม่ได้ สองช่องนี้ไม่ได้แน่ๆ เพราะว่าห้ามันจะชน ดังนั้นห้าก็ถูกบังคับไว้ตรงนี้นะคะ ห้า อ่าเหลือสามกับเก้า สามถ้าใส่ข้างบน ชนแน่ๆสามต้องใส่ด้านล่างนะคะ ดังนั้นสามตรงนี้เป็นเก้านะคะ เต็มแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะคือทริคของการเล่นตารางเก้าคูณเก้าแบบคู่คี่นะคะ ถ้าเล่นจริงๆเนี่ย อาจจะเร็วกว่านี้นะคะ ก็ไปดูค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตการเล่นให้ดูว่าจะเล่นแล้วใช้เวลามากแค่ไหนในตารางที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ไปกันเลย รอบนี้จะเล่นโดยที่แบบมีเสียงประกอบบ้างไม่ประกอบบ้างนะคะ เพื่อให้ได้ตัวเลขที่เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เขียนเวลาเริ่มต้นก่อน ยี่สิบสามจุดสามสี่